เป็นไงกันบ้างครับ intro ของ Jukucrush UHC season 10 UHC X มันมากจริงๆ ตัดต่อดีมากงานดีดีงามสุดๆ ไปเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog ประจำเดือนเมษายน ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม UHC นะฮะที่หายไปนานเป็นปีเลย คือ UHC เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย season 9 ของ Jukucrush UHC จะจัดเมื่อตอนปี 2017 นู่นนะ <laughs> คือไกลมากแล้วเป็นปลายปีตอนคริสต์มาสด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยดู UHC มาก่อน หรือเรียกมัน UHC เนี่ยมันย่อมาจาก Ultra Hardcore มันเป็นกิจกรรมที่มีมานานแล้วแหละ หลายๆคนที่เข้ามาดูใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็มันคล้ายๆเป็นเหมือนแบบเกม Battle Royale เหมือนแบบพวก PUBG Fortnite Apex อะไรพวกเนี้ยที่ต้องฆ่ากันให้เหลือคนเดียวคนสุดท้ายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้คือเหมือนแบบมาเล่นบน Minecraft ตัดต้นไม้ขุดแร่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยมาสู้กัน แล้วก็มีวงบีบอะไรเงี้ยเหมือนกันเลย จริงๆแล้วไอ้พวก Survival Game Ultra Hardcore ของ Minecraft อะไรพวกเนี้ยมันเป็นต้นแบบของพวก PUBG Fortnite เลยนะ มันมาก่อนตั้งนานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรม UHC เนี่ย คือปกติเวลาเราเล่นเนี่ย เราก็จะอัดกันทุกคนเลย เล่นกัน10กว่าคนก็อัดกัน10กว่าคนเลยนะครับ แล้วก็เล่นรวดเดียวจบเรียบร้อยรู้ผลนะครับ แล้วก็ตัดคลิปตัด อัปโหลดขึ้นมาให้ทุกคนดูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ตั้งเวลาเอาไว้เนี่ยอย่างซีซั่นนี้ก็จะปล่อยวันที่ 13 เมษายนนะครับตอน 6 โมงเย็นเป็นคลิปแรก คลิปถัดไปก็จะเป็น 14 เมษายนตอน 6 โมงเย็น คลิปถัดไปก็จะ 15 16 17 จนกว่าจะจบ part สุดท้ายนะครับผมผลแพ้ชนะเนี่ยมันรู้กันหมดแล้วนะครับในกลุ่มคนที่เล่นก็คือพวกผมกับทุกคนที่เล่นด้วยกันนะครับแต่ผมจะไม่บอกผมจะไม่ spoil ตรงนี้แล้วกันเนาะก็ให้ทุกคนไปรอดูคลิปกันเอาเองนะครับแล้วผมต้องแคร์ไหมว่าคลิปนี้มันจะกลายเป็นคลิปย้อนหลัง โอเคสำหรับคนที่ดูก่อนสงกรานต์นะครับ คลิปแรกนะฮะของ Jukucrush Ultra Hardcore season 10 จะปล่อยวันเสาร์นี้ตอน 6 โมงเย็นเป็นคลิปแรกนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ดูหลังสงกรานต์นะครับ ก็หวังว่าจะดูทุกคลิปจบเรียบร้อยแล้ว และหวังว่าจะสนุกกับกิจกรรม Ultra Hardcore season 10 ของเรานะครับ ในซีซั่นนี้เราเล่นกันในธีม PUBG Apex นะอะไรพวกนั้นนะครับ ก็มันจะมี AirDrop ลงมาด้วยเนาะอ๋อแล้วก็ AirDrop ตรงนี้ลุงเบสแกเขียนโค้ดเองเลยด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเนี่ยพวกเราก็เปิดกันเองนะ นี่เป็นครั้งแรก ๆ เลยนะครับ ที่เราไม่พึ่งพาชาวบ้านชาวช่องนะฮะ แล้วก็พูดถึงเรื่องลุงเบสที่จะพลาดไม่ได้ที่ลืมพูดไม่ได้เลยนั่นก็คือทีมสีส้มของลุงนะครับทำไมทีมสีส้มของลุงถึงมี 4 ทั้งที่ทีมอื่นมี 3 คนนะฮะนั่นก็คือมันเกิดจากการที่ว่าพอเขาจะจัดทีมกันเนี่ยมันมีน้องเข้ามา เพิ่มอีกคนหนึ่งจนมันกลายเป็นเศษครับผม จนสุดท้ายแล้วไอ้ผมด้วยความที่ว่าใจดีไม่อยากให้น้องแบบเสียใจไงว่าไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาวะ ยัดสักทีมหนึ่งแล้วกัน โดยเอาคนที่คิดว่าน่าจะอ่อนที่สุดนะครับ ตายเยอะมากๆนะฮะ เล่นเอา Survival ธรรมดามันยังจะตายง่ายๆเลยนะครับ เอามา Ultra Hardcore ก็คงไม่มีประโยชน์อะไรมากนะครับ อย่างมิเงะเราก็งัดขึ้นมาเป็นตัวชาวบ้านหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สุ่มเข้าไปนะครับ ซึ่งน้องแม็กเนี่ยซึ่งเป็นคนจัดทีมเนี่ย แกก็จับยัดเข้าไปในทีมลุงเบสนะครับ ซึ่งผมสัญญาเลยนะที่นี้ว่าไอ้4คนเนี่ยไอ้ทีมสีส้ม4คนเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมิเงะมันเล่นไม่เป็นนะฮะแบบไม่ได้เล่นPVP สู้ชาวบ้านชาวช่องเขาไงมิเงะมันไม่ใช่สายนั้นนะครับ แค่มาแจมเพื่ออะไรอะเพื่อความสนุกสนานเฉยๆเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะคนแรกเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือหนูแม็กนะครับ คือถ้าไม่มีหนูแม็กเนี่ยมันจะไม่มี Jukucrush Ultra Hardcore season 10 เกิดขึ้นในปีนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคนแรกที่มาตื้อผมว่าเอ้ยพี่จัดเลยอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ผมก็ต้องมาคอยวิ่ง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 งานให้มันบอกว่าเอ้ยหาคนหาอะไรหาทำเซิร์ฟอะไร อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ลุงเบสนะครับ เป็นคนจัดเตรียมให้ทุกอย่างเลยนะครับ บอกอะไรมาใครพูดอะไรมาแกจัดให้หมดเลยนะครับในเซิร์ฟนะครับ ผมก็เซตอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยพร้อมเล่นนะครับ พอถึงหน้างานปุ๊บเล่นได้เลยไม่มีปัญหา ถ้าไม่มีลุงเบสเนี่ย เราก็ต้องไปอาศัยเกาะคนนู้นคนนี้บอกขอยืมเซิร์ฟเล่นหน่อย แน่ๆอ่ะอันนี้ก็สำคัญทีมกราฟิกขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีทีมกราฟิกเราก็จะไม่มีintro สวยๆ ทีมกราฟิกก็จะนำทีมโดยน้องลักกี้นะครับ ผมกับน้องทีนะฮะสองคนนี้ฝีมือดีอยู่แล้วนะครับ ทั้งคู่เลยแล้วก็หน่วยช่วยเหลืออีก 3 คนนั่นก็คืออาเรน่านะครับคาตาลุแล้วก็ปัดปัดนะครับ3คนนี้ก็รวมเป็นทั้งหมด 5 คนนะครับ เป็นทีมกราฟิกที่ใหญ่มากที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่น UHC มาเลยนะครับผมได้intro สวยๆ อย่างนี้มาคุ้มคุ้มสุดแล้วในการจัด UHC ครั้งนี้นะฮะ สุดท้ายนะครับก็คือน้องๆทุกคนนะฮะที่คอยมาคอมเมนต์ถามว่าพี่ทูเมื่อไหร่จะมี UHC เมื่อไหร่จะมี UHC Thailand เมื่อไหร่จะมี UHC Jukucrush ทำให้แล้วนะ ดูด้วยละกัน #ซีซั่นนี้กูชนะแน่นอน โอเค ครั้งนี้ยอมให้ล้อก็ได้ ยอมให้ล้อละกัน ไม่โกรธด้วย ไม่โกรธด้วย แต่ล้อแล้วมาดูคลิปพี่ด้วย แฮชแท็กล้อกูแล้วดูคลิปกูด้วยแล้วติดอันนี้ไว้อีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะโอเค แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ถามมาเยอะไม่แพ้กันคือ Jukucrush Junior เนี่ยจะเปิดรับอีกทีไหมนะครับคำตอบก็คือ Jukucrush Junior เนี่ยจะเปิดรับอีกทีก็คือตอนปีหน้าเลยนะครับผมเพราะว่าผมศึกษาแล้วเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเปิดกลางถ้าไม่ใช่ถ้าเปิดช่วงอื่นที่ไม่ใช่ซัมเมอร์เนี่ยน้องๆจะเล่นกันได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าต้องเรียนกันไปด้วยเนาะก็จะแสดงฝีมือกันได้ไม่เต็มที่และพวกพี่ก็จะมีปัญหาในการคัดน้องๆกันนะครับก็โอเคอันนี้ก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเราผ่านมาเกือบๆจะ1เดือนแล้วนะครับสำหรับการเปิดกิจกรรม Jukucrush Junior นะครับตั้งแต่กลางเดือนมีนานะครับสำหรับ season 3ก็ตอนนี้มาจนถึงเมษานะครับในเมษาหน้าโง่นะครับก็ เกือบเดือนนึงได้แล้วนะครับหลายๆคนก็ถือว่ามีผลงานดีมากๆเลยนะฮะอย่างเช่น ผมก็ไล่เลยทีละคนนะครับมีทั้งหมด15คนสำหรับ Jukucrush Junior นะก็ถือเป็นโอกาสที่เราจะได้มาพูดถึง Jukucrush Junior ในช่องผมกันนะครับว่า Junior แต่ละคนมีผลงานยังไงบ้างนะฮะอย่างน้องไอก๊อตนะครับก็ เล่นมา เยอะพอสมควรนะครับก็อัพ sub จาก800ตอนที่เข้า Junior ใหม่ๆตอนนี้ขึ้นมาเป็น 1,200 แล้วนะครับไอเบรดนะครับหรือน้องโทสนะครับจาก150นะฮะ sub ขึ้นมาเป็น500กับ6เป็น600แล้วนะครับน้องต่อมาคือคนน้องคาตาลุนะครับอันนี้ก็จาก300ขึ้นมาเป็น700 sub กว่าๆนะฮะโซลูชันหรือว่าไอโจลิกกี้นะครับใช่ไหมลิกกี้ปะ นั่นแหละจาก20กว่า sub ขึ้นมา300 sub นะครับถือว่าดีมากๆไอ้น้องทีเนี่ยตัว EnderTe Cloud เนี่ยคือเขาไม่เปิด sub เอาไว้นะครับแต่คนนี้ฝีมือดีมากรวมถึง ทำ intro ให้พวกเราด้วยนะครับอาฮาเลอร์นะฮะอันนี้ก็ใช้ได้นะครับอัพคิดเยอะมากนะครับก็จาก100ขึ้นมาเป็น300กว่าๆนะครับน้องบอลนะครับก็แอบรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นในเซิร์ฟนะแต่จริงๆแล้วทำไมมันอัดไปหลายตอนเหมือนกันนะครับจาก200ขึ้นมาเป็น500กว่านะครับแบ็คแลบบิดคนนี้เล่นน้อยไปนิดนึงเนาะจาก200ขึ้นมาเป็น 400-500 นะครับกริดคุ้งคนนี้ก็หายไปเหมือนกันนะครับ sub 3,000 กว่าก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ3ก็เป็น 3,200 อะไรอย่างงี้นะครับ 3,300 โมมินคนนี้เจอบ่อยมากนะครับจาก700 sub ขึ้นมาเป็น 1,200 sub นะครับ แล้วก็โปรดคุงก็เด็กน้อยนี่ เด็กน้อยตัวป่วนนะครับเป็นลูกชายของ <laughs> เจมินเขา เป็นแม่ลูกกันนะครับสองคนนี้นะครับ ก็จาก 80 sub ขึ้นมาเป็นเกือบเกือบ400 นะครับ เสียใจน้องเสียใจหรือน้องเสียจิ ไอเด็กนิสัยดีที่ชอบ AFK จนมอนล้นเซิร์ฟ แล้วก็เซิร์ฟ lag นะครับ คนนี้จาก 5 sub ขึ้นมาเป็น1,200โหดมาก นะครับ ขึ้นไวมากเลยนะฮะสตีฟแอดเจอร์นะครับ คนนี้ก็ตัวช่องเขาชื่อแพนเจียนะครับ ก็อัพขึ้นมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็ i triple นะครับ จาก 160 กว่าเนาะตอนเริ่มต้นก็ตอนนี้มาเป็น 700 กว่าแล้วนะครับ ใช้ได้แต่ละคนนี่ถือว่ามีฝีมือเนาะในการเล่น ก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับ ชอบคนไหนเชียร์คนไหนก็ไปติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เขาด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีผลตอนท้ายซีซั่นเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันใกล้จะปิดซีซั่นของ Jukucrush Junior season 3แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่ได้ข่าวมาแว่วๆจากใน Twitter ว่า Pre-release ของ 1.14 มันใกล้เข้ามาแล้วครับทุกคนนะครับ เพราะว่าผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดตัว 1.14 มาปุ๊บ ผมจะหยุด Jukucrush Junior แล้วก็เริ่ม Jukucrush เซิร์ฟเวอร์ซีซั่นถัดไปคือซีซั่น8ต่อนะครับ เอาล่ะข่าวที่มาอัปเดตข่าวก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ผมยังคงอัพคลิปวันต่อวันไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะกลางๆพฤษภามั้งแล้วผมก็จะเริ่มหยุดอัพคลิปวันต่อวันมาอัพเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้แทนศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับผม เอาล่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ไมค์เก่าผมพังมาแล้ว สิ่งที่อยากจะพูดถึงมากๆ ไมโครโฟน Blue Snowball ผมพังไปแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ผมใช้ไมค์นี่ Audio Technica นะครับผมตัว PDG 1 นะครับ ใช้ได้เลยนะฮะตัวนี้เสียงดีไหมเสียงดีไหมเสียงดีนะ อย่าลืมซื้อนะ โอเค เขาไม่จ่ายตังค์ผมแล้ว แต่ว่าผมก็ยังจะช่วยงานเขาต่อไปนะครับ จริงๆก็ไม่ได้จ่ายตั้งแต่แรกอะแค่ให้หูฟังเฉยๆ เอาละครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืม ล้อกูแล้วดูคลิปกูด้วย <laughs> #
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ